สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดอะคาช่องที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับยานพาหนะที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์หรือแม้กระทั่งรถถังที่ถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับสนามรบวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหนึ่งในรถถังที่มีความสําคัญในประวัติศาสตร์การทหารของสหรัฐอเมริกาและยังคงถูกใช้งานอยู่ในหลายประเทศทั่วโลกนั่นก็คือ m 6 0 a 3 TTS Patton รถถังระดับตำนานที่ยังคงทรงพลังแม้จะผ่านเวลามายาวนาน M 6 0 A 3 TTS Patton ถือเป็นรถถังหลักหรือ Main Battle Tank รุ่นหนึ่งของกองทัพสหรัฐอเมริกาที่ถูกพัฒนาขึ้นมาตั้งแต่ช่วงสงครามเย็นเพื่อมาแทนที่รถถังรุ่นก่อนหน้าอย่าง M 4 8แปด Patton ซึ่งในขณนะนั้นเริ่มล้าสมัยและไม่สามารถรับมือกับภัยคุกคามจากฝั่งโซเวียตได้อย่างเต็มประสิทธิภาพตัวอักษร TTS ในชื่อของ M 6 0 A 3 TTS นั้นย่อมาจาก Tank Thermal s i g h ซึ่งหมายถึงระบบกล้องตรวจจับความร้อนที่เป็นหนึ่งในการอัปเกรดที่สำคัญของรุ่นนี้ ทำให้รถถังสามารถทําการรบในเวลากลางคืนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นการมีระบบกล้องถ่ายภาพความร้อนนี้ทําให้พลยิงสามารถตรวจจับเป้าหมายที่ซ่อนอยู่ในควันหมอกหรือในความมืดได้ดีขึ้นอย่างมากซึ่งเป็นความสามารถที่รถถังยุคก่อนหน้าไม่มีสําหรับการออกแบบภายนอกของ m 6 0 a 3 tts นั้นยังคงไว้ซึ่งรูปทรงคลาสสิกของรถถังสายอเมริกัน ้วยป้อมปืนทรงกลมขนาดใหญ่ปืนใหญ่หลักขนาด105มิลิเมตร m 6 8ที่ถูกผลิตขึ้นตามมาตรฐานของปืนอังกฤษ l 7ถือเป็นปืนที่มีความแม่นยำสูงและสามารถยิงกระสุนได้หลากหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นกระสุนเจาะเกราะกระสุนระเบิดแรงสูงหรือกระสุนฝึกซ้อมโดยอาวุธนี้ยังคงมีประสิทธิภาพสูงแม้จะเป็นเทคโนโลยีของยุค1960ป้อมปืนสามารถหมุนได้รอบตัว360อองศาและระบบควบคุมการยิงก็ได้รับการพัฒนาให้สามารถล็อกเป้าหมายได้รวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น ในส่วนของอาวุธเสริมก็มีทั้งปืนกลขนาด7.62ม mm, ิลิเมตรที่ติดตั้งร่วมกับปืนใหญ่หลักและปืนกลขนาดนิ้ว m 85ที่ติดตั้งอยู่บนป้อมปืนเพื่อใช้สำหรับป้องกันภัยทางอากาศหรือการสู้รบกับเป้าหมายที่อยู่ไกล เครื่องยนต์ของ M60A3 TTS เป็นเครื่องยนต์ดีเซลคอนติเนนตัล AVDS 1,790-2V12 ที่ให้กำลังประมาณ750แรงม้าซึ่งสามารถทำความเร็วสูงสุดบนถนนได้ราว48กิโลเมตรต่อชั่วโมงและมีระยะทำการหรือระยะวิ่งประมาณ500กิโลเมตรต่อการเติมน้ำมัน1ครั้งแม้ว่าจะไม่ได้เร็วเท่ากับรถถังสมัยใหม่อย่าง M1 Abrams แต่ก็เพียงพอสำหรับภารกิจในสนามรบระดับยุทธวิธี ระบบการกระเทือนของตัวรถใช้แบบทอร์ชันบาร์ที่ให้ความมั่นคงและสามารถรองรับแรงกระแทกจากการวิ่งบนพื้นที่ครุกคะาได้ดีซึ่งถือเป็นสิ่งที่สำคัญสำหรับรถถังที่ต้องเผชิญกับสภาพภูมิประเทศหลากหลายทั้งในป่าเขาทะเลทรายหรือแม้แต่พื้นที่ในเมืองจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ M60A3 TTS คือระบบป้องกันตัวของรถที่มีทั้งเกราะเหล็กหนาะหลายชั้นซึ่งได้รับการออกแบบมาให้สามารถต้านทานกระสุนเจาะเกราะและแรงระเบิดได้ในระดับหนึ่ง แม้จะยังไม่สามารถเทียบกับกรอบแบบคอมโพสิตหรือกรอบแบบ Reactive อา m ์ r ที่พบในรถถังยุคใหม่แต่ก็ถือว่าดีเยี่ยมสำหรับยุคของมันนอกจากนี้ M60A3 TTS ยังมีระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลซึ่งได้รับการปรับปรุงจากกลุ่นก่อนหน้าทำให้พลยิงสามารถคำนวณระยะทางและความเร็วของเป้าหมายได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นส่งผลให้การยิงกระสุนสามารถเข้าถึงเป้าหมายได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับการใช้งานจริง m 60A 3 TTS เคยถูกนำไปใช้ในหลายสมรภูมิสำคัญเช่นสงครามอ่าวครั้งแรกในปี1991โดยประเทศพันธมิตรของสหรัฐอเมริกาอย่างซาอุดีอาระเบียและอียิปต์ซึ่งพิสูจน์แล้วว่ารถถังรุ่นนี้สามารถต่อสู้กับรถถังยุคโซเวียตได้อย่างสมศักดิ์ศรีและยังได้รับความนิยมจากหลายประเทศที่ต้องการรถถังหลักที่มีประสิทธิภาพแต่ไม่ต้องใช้ต้นทุนสูง แม้ว่าในปัจจุบันกองทัพสหรัฐจะปลดประจำการ M60A3 TTS ไปแล้วแต่ก็ยังมีหลายประเทศที่ยังคงใช้งานอยู่เช่นไต้หวันตุรกีอียิปต์และกรีซโดยบางประเทศได้มีการอัปเกรดเพิ่มเติมเช่นเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่ติดตั้งระบบป้องกันแบบ reactive armor หรือติดตั้งระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัยมากขึ้นเพื่อยืดอายุการใช้งานและเพิ่มประสิทธิภาพในการรบ ในเรื่องของราคานั้น M60A3 TTS ไม่ใช่รถถังที่มีราคาสูงเท่ากับรถถังยุคใหม่อย่าง M1 Abrams หรือ Leopard 2ราคาของ M60A3 TTS ในตลาดต่างประเทศโดยเฉลี่ยจะอยู่ที่ประมาณ300,000ถึง600,000ดอลลาร์สหรัฐขึ้นอยู่กับสภาพของตัวรถและการอัปเกรดต่างๆที่ได้ติดตั้งไว้หากเป็นรถถังที่ยังคงสภาพดีและมีการติดตั้งระบบกล้องความร้อนครบถ้วนราคาก็อาจจะอยู่ในระดับสูงสุดของช่วงนี้ หากคิดเป็นเงินบาทราคาจะอยู่ที่ประมาณ11-22ล้านบาทซึ่งถือว่าไม่แพงนักหากเทียบกับสมรรถนะที่รถถังรุ่นนี้สามารถให้ได้โดยเฉพาะในกลุ่มประเทศที่มีงบประมาณจำกัดหรือใช้สำหรับการฝึกอบรมและการตั้งรับภายในประเทศหลายบริษัทเอกชนและพิพิธภัณฑ์ทั่วโลกก็มีการจัดซื้อ M60A3 TTS ไปจัดแสดงหรือใช้ในกิจกรรมทางทหารจำลองเช่นกันเพราะเป็นรถถังที่มีความน่าเชื่อถือสูง และยังสามารถหาชิ้นส่วนซ่อมแซมได้ไม่ยากเนื่องจากการผลิตจำนวนมากในอดีตการที่ m 6 0 a 3 tts ยังมีบทบาทจนถึงปัจจุบันถือเป็นสิ่งที่แสดงถึงการออกแบบที่แข็งแกร่งและสามารถปรับตัวตามยุคสมัยได้อย่างยอดเยี่ยมแม้ว่าจะเป็นรถถังที่ถูกออกแบบมาก,กว่า60ปีแล้วแต่ก็ยังสามารถรักษาความน่าเกรงขามไว้ได้อย่างดีสำหรับใครที่หลงไหลในยานยนต์ทางทหาร หรือเป็นแฟนพันธุ์แท้ของประวัติศาสตร์รถถัง m 6 0 a 3 tts patton คงจะเป็นชื่อที่อยู่ในใจของใครหลายคนด้วยรูปลักษณ์ที่คลาสสิกสมรรถนะที่พิสูจน์มาแล้วและราคาที่เข้าถึงได้ m 6 0 a 3 tts ยังคงเป็นอีกหนึ่งตำนานที่ยังไม่หายไปจากวงการรถถังโลกถ้าคุณชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องเดอะคาของเราด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะนำเสนอเกี่ยวกับยานพาหนะสุดพิเศษจากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าจะเป็นบนถนนหรือในสนามรบแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ